บทที่ สี่สิบสอง คลองบ้านอ้อย เจ๊ใหญ่ลุกหุงข้าวแต่เช้าเพราะน้องสาวสามคนต้องไปโรงเรียน ทุกคนตื่นเช้าหมดยกเว้นเด็กชายอายุสี่ขวบ สามขวบและสองขวบซึ่งยังไม่ยอมตื่น เพราะไม่ต้องไปโรงเรียน และไม่มีงานอะไรต้องทำด้วยว่ายังเล็กนัก แม่ผันสายชนกับโสภาช่วยกันปอกมะพร้าว ส่วนในหมันกับลูกสาวอีกสามคนคือสุมนสุนีและสมใจ ช่วยกันขนมะพร้าวที่ปอกเปลือกแล้ว ชั้นนอก ออกแล้วก็ ไปใส่เรือ ซึ่งจอดอยู่ในคลองบ้านอ้อย โดยขุดเป็นลำประโดง แยกจากคลองเข้ามาประมาณสิบวา สำหรับไว้จอดเรือ มะพร้าวเต็มลำเรือแล้ว หนูน้อยทั้งสามก็พากันอาบน้ำแต่งตัว จากนั้นก็จะได้กินข้าว และไปโรงเรียน โดยเรือลำเล็กซึ่งบิดาต่อเองสำหรับให้ลูกๆพายไปเรียนหนังสือ หุงข้าวเสร็จเจ๊ใหญ่ก็ตักข้าวต้มใส่ถ้วยแจกน้องๆรวมทั้งบิดามารดา อิ่มข้าวแล้วแม่ผันจึงมาดูคนเจ็บ ที่ยังหลับอยู่ เอื้อมมือไปจับที่หน้าผากก็ต้องตกใจ บอกสามีว่า เฮีย อาตีตัวร้อนจีเลยสงสัยไข้จะขึ้น ก็อีโดนซ้อมน่วมไปทั้งตัวอย่างนั้น จะไม่ให้เป็นไข้ได้ยังไง น่าสงสารอีจัง แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเฮีย ภรรยาในหมันออกวิตก เดี๋ยวก็ให้อีกินยา แล้วก็ให้กินข้าวนอนพักสามสี่วันก็คงค่อยยังชั่ว แม่ผันอย่ากังวลไปเลย เฮียไม่ปล่อยให้แกตายหรอกนะ คืนทำอย่างนั้นก็เสียชื่อหมอจีนหมดนะสิ แม่ผันว่า หนุ่มน้อยรู้สึกเจ็บร้าวไปทั่วร่าง ปวดศีรษะรุนแรงเหมือนว่ามันจะระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆไข้ขึ้นสูงจนเจ้าตัวไม่รู้สึกรู้สม ยายจ๋าช่วยผมด้วยกลัวแล้วกลัวแล้วอย่าแทงผม เขาละเมอเพ้อพกด้วยฤทธิ์ไข้ แม่ผันเอื้อมมือไปจับแขนเขาเขย่า อาตีตื่นเถอะ กินข้าวกินปลาแล้วค่อยนอนใหม่ คนไข้ลืมตาขึ้นอย่างยากเย็น ครั้นเห็นใบหน้าแฝงด้วยแววปราณีของเจ้าของบ้านก็ใจชื้นขึ้น ผมปวดหัวจังเลยครับแม่ผัน ปวดราวกับจะระเบิด อดทนหน่อยนะอาตี ประเดี๋ยวจะให้เจ๊ใหญ่เขามาประคบให้ นอนนิ่งๆจะได้หายเร็วๆแม่ผันพูดแล้วก็ลุกออกไปหายา ตอนสายๆลุงจะเอามะพร้าวไปแลกข้าว และจะแวะบอกที่บ้านสามกระไดว่าลือป่วยอยู่ที่นี่ เขาจะได้ไม่ห่วง ในมันบอก ขอบคุณครับผมไม่รู้จะทดแทนพระคุณคุณลุงได้อย่างไรดี ถ้าไม่ได้คุณลุงผมคงตายไปแล้ว พูดอย่างซาบซึ้งในบุญคุณ อย่าคิดมากเลยนะอาตี คนอย่างลุงไม่คิดว่าตัวเองมีบุญมีคุณกับใคร ช่วยเขาแล้วก็แล้ว ไม่เคยมานั่งทวงบุญคุณ แต่ถ้าลืออยากจะตอบแทนแล้วก็ ลุงขออย่างเดียวขอให้ลือเป็นคนดี ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เท่าที่จะช่วยได้ อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวอย่าเอารัดเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ ถ้าลือทำได้อย่างที่ลุงว่านี่ก็ถือว่าตอบแทนพระคุณลุงแล้ว ครับผมให้สัญญา ว่าจะทำอย่างที่ลุงสอน แต่ลุงครับผมปวดหัวเหลือเกิน หนุ่มน้อยกล้ำกรวนน้ำตาไหลพราก ลูกผู้ชายเขาไม่ร้องไห้กันหรอกนะอาตี ลุงเคยทุกข์อย่างแสนสาหัส ทุกข์เพราะความจน แต่ลุงก็ไม่เคยร้องไห้ และเจ็บไข้ได้ป่วยยังไงลุงก็ไม่ร้อง ไม่เคยมีใครเห็นน้ำตาของลุง ลูกผู้ชายต้องไม่ร้องไห้จำไว้ ผมไม่ได้ร้องไห้ครับ น้ำตามันไหลออกมาเอง คนเจ็บแก้ตัว แต่ถ้าใจเราเข้มแข็งพอ น้ำตามันจะไม่ไหลออกมา ที่มันไหลเพราะว่าไม่เข้มแข็ง บุรุษวัยห้าสิบสองตำหนิทางอ้อม หนุ่มน้อยใช้หลังมือปาดน้ำตา แล้วให้สัญญาว่า ผมจะเชื่อคุณลุง ต่อไปนี้ผมจะไม่ยอมให้น้ำตาไหลอีก ผมให้สัญญาครับ ดีแล้วอาตี ลูกผู้ชายต้องมีสัจจะ ลุงดูเหงาเฮง แล้วก็ลือนี่เป็นคนมีบุญวาสนา วันข้างหน้าลือจะเป็นคนมีชื่อเสียงก้องโลก จำคำพูดของลุงไว้ คุณลุงเป็นหมอดูด้วยเหรอครับ ผมนึกว่าเป็นหมอรักษาไข้อย่างเดียวซะอีก หนุ่มเจริญรู้สึกพิศวง ก็ไม่เชิงลุงเป็นเพียงพูดไปตามลักษณะที่ปรากฏ แต่ก็ไม่เห็นพลาดสักที คนที่ลุงทำนายไว้ ก็เป็นไปตามที่ทำนายทุกคน แต่ลุงก็ไม่เคยตั้งตัวเป็นหมอดู ถ้าอย่างนั้นคุณลุงก็คงให้หวยแม่น เคยมีคนมาขอหวยคุณลุงหรือเปล่าครับ เคยมีหลายรายเชียวละ และถูกไหมครับ ลุงไม่เคยให้ใคร เลยไม่รู้ว่าถูกหรือไม่ถูก นอกจากไม่ให้แล้ว ลุงก็ยังสอนเขาอีก สอนเพื่อให้เกิดปัญญา คนจะรวยหรือจะจนอยู่ที่การกระทำ ไม่ได้อยู่ที่โชคลาภ พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าหัวใจเศรษฐีคืออุ อากะสะ ไม่ใช่มานั่งซื้อหวย หมายถึงอะไรครับ อุอากะสะ ที่คุณลุงพูดถึงน่ะ หนุ่มน้อยไม่เคยได้ฟังจากยายมาก่อน เป็นคำย่อของธรรมะที่จะนำไปสู่ความมีทรัพย์ ได้แก่ อุตฐานสัมปทา อาขารักขสัมปทา กัลยามิตตา และ สมชีวิตา คนเราถ้ามันหามันเก็บรักษา คบเพื่อนดีมีความเป็นอยู่เหมาะสมก็รวยได้ ไม่ต้องไปซื้อหวย ลุงยังไม่เคยเห็นใครร่ำรวยจากการเล่นหวย แต่ที่ล่มจมน่ะ เห็นมามากต่อมาก อาตีอย่าเพิ่งคิด ดูถูกลุงนะ ว่าในเมื่อสอนหัวใจเศรษฐีคนอื่นได้ แต่ทำไมลุงถึงจน คนเรามันมีวิบากนะ กรรมมีผล มีวิบาก ลุงอาจทำกรรมไม่ดี จึงมายากจนข้นแค้นอย่างที่เป็นอยู่ แต่ลุงก็มั่นใจว่า วันข้างหน้าลุงจะต้องมีสภาพดีกว่านี้ ลุงจะไม่จนตลอดชีวิตอย่างแน่นอน ผมก็มั่นใจอย่างนั้นครับ คุณลุงเป็นคนใจกว้างโอบอ้อมอารี ขนาดยากจนยังรู้จักเอื้อเฟื้อแบ่งปัน ในวันข้างหน้าคุณลุงต้องรวยมหาศาล ผมดูโหงวเฮ้งคนไม่เป็น แต่ก็มั่นใจว่าต้องเป็นอย่างที่ผมพูด งั้นก็ต้องคอยดูกันต่อไป แต่ไม่ว่าจะมีหรือจน ลุงก็จะตั้งใจอยู่ในศีลธรรม แล้วก็จะสอนลูกให้เป็นคนดี สำหรับลุง ความดีสำคัญกว่าความร่ำรวย คุณลุงเคยบวชหรือเปล่าครับ ผมรู้สึกว่าคุณลุงรู้ธรรมะและสอนได้ซาบซึ้งใจมาก หนุ่มน้อยเปลี่ยนเรื่องถาม เก็บความเจ็บปวดเหมือนคลายลงไป เมื่อได้สนทนากับสัตบุรุษ ลุงเคยบวชที่วัดปากน้ำหนึ่งพรรษา สึกออกมาจึงได้แต่งงานกับแม่ผัน ขณะเป็นพระ ลุงก็ได้ศึกษาธรรมะอย่างจริงจัง และก็เคร่งในพระวินัยมาก ลุงไม่เคยถูกปรับอาบัติเลย แม้ว่าจะเป็นอาบัติเล็กๆน้อยๆก็ไม่เคย ถ้าพระทุกรูปดีเหมือนคุณลุง ผมคงไม่เกลียดพระนะครับ หนุ่มน้อยเผยความในใจ หรือเกลียดพระหรือ ครับ ผมเกลียดพระมากเพราะพระทำให้ผมต้องเจ็บตัวอยู่บ่อยๆยิ่งครั้งนี้ผมแทบจะเอาชีวิตไม่รอดทีเดียว อย่าคิดอย่างนั้นอาตี บาปกรรมเปล่าๆ หรือต้องแยกให้ออก ระหว่างพระกับโจรปล้นศาสนา เดี๋ยวนี้โจรมีแยะ คงเป็นสมุนพระเทวทัตกลับชาติมาเกิด ในการข้างหน้าพวกโจรปล้นศาสนามีมากกว่าพระเสียอีก ถ้าลืออายุครบบวชก็ขอให้เป็นพระนะอย่าไปเป็นโจรปล้นศาสนา แต่ลุงดูเหงาเฮงแล้วลือนี่จะต้องบวชไม่สึก ไม่จริงครับผมเกลียดพระ ผมจะไม่บวช หนุ่มน้อยขาน โบราณว่าเกลียดขี้ขี้ตาม หรือเกลียดพระก็ต้องเป็นพระ คำพูดของบุรุษวัยห้าสิบสองทำให้หนุ่มน้อยนึกถึงพระมหาแพ้ว เพราะท่านเคยพูดอย่างเดียวกันนี้ ความขัดแย้งในใจเริ่มก่อตัวขึ้น อาตี ลือคุยจ้อเลยนะ ก็ไหนว่าปวดหัว แม่ผันเข้ามาพร้อมถ้วยยา เจ๊ใหญ่ก็ถือลูกประคบเข้ามาประคบตามรอยฟกช้ำ หนุ่มน้อยรู้สึกเจ็บ หากก็ต้องทนเพราะถ้าปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาก็จะเสียสัจจะที่ให้ไว้กับบุรุษผู้มีจิตเมตตา ประคบเสร็จแม่ผันกับสามีก็ช่วยกันป้อนยาเจ๊ใหญ่ก็ป้อนข้าวต้ม เอาอีกสักถ้วยไหมเจ๊ใหญ่ถามเมื่อข้าวต้มหมดไปสองถ้วยแล้ว หนุ่มน้อยยังไม่อิ่ม ครั้นเมื่อนึกว่าตนมาเบียดเบียนครอบครัวนี้จึงตอบว่า พอแล้วครับ เดี๋ยวแขกไปใครมาจะไม่มีให้เขากิน ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกนะถึงเราจะจนแต่ลือก็ไม่ต้องมาเกรงใจด้วยเรื่องนี้ เตี่ยสอนเสมอว่าไม่ให้หวงกันกิน หลวงพ่อวัดปากน้ำสอนเตี่ยว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอด หมดก็ไม่มา ถ้าเราไม่หวงเราก็ไม่อด หมดก็มาเรื่อยๆ ฉะนั้นลือไม่ต้องเกรงใจกินให้อิ่มจะได้หายเร็วๆจะได้ไม่เปลืองข้าวเจ๊ใช่ไหมล่ะผมรู้หรอกนา หนุ่มน้อยจงใจพูดเย้าแย่เจ๊ใหญ่ หรืออยากคิดอย่างนั้นก็ตามใจ เรื่องของความคิดมันห้ามกันไม่ได้ ว่าแต่จะเอาข้าวต้มอีกสักถ้วยไหมล่ะ อีกสักสองถ้วยดีกว่า ผมกินจุนะเจ๊ เห็นผอมๆอย่างนี้เถอะ เจ๊ใหญ่ก็เดินไปตักข้าวต้มมาป้อนคนเจ็บอีกสองถ้วย อิ่มข้าวแล้วหนุ่มน้อยรู้สึกสบายขึ้น นึกขอบคุณในครอบครัวนี้ช่างดีต่อเขาทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน อาตีลุงไปก่อนนะ แล้วจะรีบกลับ นายมันบอกคนเจ็บ เจ๊ใหญ่ครับ ผมว่าคุณลุงท่านขยันสมกับที่ชื่อหมันเลยนะครับ หนุ่มน้อยพูดถึงบุรุษใจดี เมื่อบุรุษนั้นเดินออกไปยังเรือ เห็นเจ๊ใหญ่ไม่ตอบว่ากระไร จึงพูดต่อ ดีนะครับที่ชื่อหมัน ถ้าท่านชื่อหมันแล้วก็แย่เลย แย่ยังไงอาตี คราวนี้เจ๊ใหญ่อยากรู้ ก็ไม่สมชื่อสิครับ ชื่อหมัน แต่มีลูกตั้งเก้าคน ใครเขา รู้เข้าก็อายเขาแย่ คนเจ็บเฉลยอย่างสนุก อาตีหรือชักทะเลนแล้วนะ อย่าล้อเลียนผู้ใหญ่ บาปกรรมเปล่าๆ นี่เจ๊เตือนด้วยความหวังดีนะ ผมขอโทษครับ ผมเพียงแต่อยากให้เจ๊ใหญ่คลายเครียด เพราะเห็นทำงานตั้งแต่เช้าไม่ได้หยุดมือเลย คนเจ็บแก้ตัวไกลๆ แต่ถ้าลือพูดแบบนี้เจ๊ใหญ่ยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีก เตี่ยถือมากเรื่องนี้ ลูกจะมาต่อล้อต่อเถียงกับพ่อแม่ไม่ได้ เด็กก็ล้อเลียนผู้ใหญ่ไม่ได้ จะต้องรู้ว่าใครเป็นใคร สาววัยยี่สิบสามเทศนาหนุ่มวัยย่างสิบแปด ครับ ต่อไปนี้ผมจำไว้ ต้องขอโทษเจ๊ใหญ่อีกครั้งนะครับ ไม่เป็นไร เอาละ หรือนอนพักผ่อนได้แล้ว เจ๊จะไปทำงานละ พูดจบเจ๊ใหญ่ก็ลุกขึ้นเก็บถ้วยชามข้าวต้มไปล้าง หนุ่มน้อยนอนคิดอะไรเพลินๆอยู่ประเดี๋ยว ก็หลับเพราะฤทธิ์ไข้หมอจีนวัยห้าสิบสองพายเรือบรรทุกข้าวเปลือกเต็มลำ มาจอดที่หน้าบ้านสามกระได บ้านดูเงียบเหงาผิดปกติ ประตูหน้าบ้านปิดงับไว้ เหมือนไม่มีคนอยู่บ้าน เขาจึงตะโกนเรียกตรงหัวบันได คุณหลวงครับ คุณหลวงอยู่หรือเปล่าครับ ไม่มีเสียงตอบจากข้างใน เขาจึงตะโกนเสียงดังกว่าเดิม มีคนอยู่หรือเปล่าครับ ผมมีเรื่องสำคัญจะมาแจ้งให้ทราบ ไม่มีเสียงตอบเช่นเคย บุรุษวัยกลางคน สงสัยว่าเหตุใดจึงไม่มีคนอยู่บ้านเลย บ้านออกใหญ่โต อย่างนี้ไม่มีคนอยู่ก็แสดงว่าต้องเกิดเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่าคนในบ้านพากัน แยกย้ายออกไปตามหาหลานชายคุณหลวง ที่หายไปเมื่อวานนี้ เขาตั้งคำถามในใจ อันที่จริงเด็กหญิงเหมือนวัยสิบสี่ปีถูกใช้เฝ้าบ้าน เพราะทุกคนพากันไปงานศพ คุณสายทิพย์ที่วัดสีหน้า แต่หญิงหญิงวัยรุ่นสาวก็ถือโอกาสแอบไปนอนยังท้ายเรือน ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับหน้าบ้าน จึงไม่ได้ยินเสียงคนมาเรียกอยู่หัวกระได เราควรจะกลับไปก่อน พรุ่งนี้ตอนเช้าค่อยมาใหม่ มาบอกเขาก่อนแล้วจึงไปหาแลกข้าว ในมันคิดพลางเดินไปที่เรือแล้วพลายกลับ ครั้นผ่านหน้าวัดตโนดเขาก็นึกถึงเหตุการณ์เมื่อวานนี้ นึกโกรธเคือง ตาโจรเฒ่าที่มาอาศัยพระศาสนาหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง คนที่คิดฆ่าคน อย่าว่าแต่จะเป็นพระเลย แม้แต่เป็นคนธรรมดาก็ยังไม่สมกับคำว่าคน เขานึกไปถึงคำสอนของพระพุทธองค์ที่ปรากฏในโอวาทปาติโมกข์ ผู้ทำร้ายคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ นึกสงสารพ่อหนุ่มน้อยคนนั้น หากเขามาช่วยไว้ไม่ทัน คงต้องจบชีวิตลงอย่างแน่นอน เพราะเขาฉุดลงเรืออาตีก็สลบสลายไม่ได้สติ ก็ดีเหมือนกัน ที่อีสลบไป มิฉะนั้นคงต้องทุรนทุรายอยู่บนกองข้าวเปลือก ทั้งเจ็บทั้งคันคงทรมานพิลึก เห็นบิดาพายเรือข้ามลำประโดงมา เด็กหญิงสามคนก็วิ่งมารับ ในเรือ ถือกระบุงโกย คนละใบเพื่อขนข้าวเปลือกไปเก็บไว้ในช้าง และพวกพี่ๆก็จะเอามาตำเป็นข้าวสารเสียก่อน และจึงนำไปหุงหรือต้ม อาตีอีเป็นยังไงบ้าง เขาถามถึงคนเจ็บ ก็ยังชั่วละละเตีย ลุกขึ้นไปถ่ายหนักถ่ายเบาได้แล้ว เด็กหญิงสุนีตอบ แล้วพวกลื้อไปกวนอีหรือเปล่า เปล่าหรอกเตีย มีแต่เจ้าตัวเล็กๆสามคนนั่นน่ะที่ไปเซ้าซีให้อีเล่านิทานให้ฟัง หล่อนหมายถึงน้องชายสามคน หัวหน้าครอบครัวเดินมาดูแลคนเจ็บแล้วรู้สึกประทับใจ เมื่อเห็นเด็กชายสามคนนั่งล้อมวงฟังนิทานจากหนุ่มน้อยอย่างตั้งอกตั้งใจ ตาแป๋วจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของผู้เล่า อาเพ็ง ลือพาน้องมากวนเฮียทำไม อีไม่สบายรู้หรือเปล่า เขาว่าลูกชาย วัยสี่ขวบหากว่าด้วยความเอ็นดู เปล่ากวนนะเตียพวกเรากำลังฟังอีเล่านิทานสนุกจังเลย ต้นไม้ออกลูกเป็นคนก็มีนะเตีย เด็กชายบอกบิดา ต้นอะไรล่ะอาตีหรือกำลังเล่าอะไรให้พวกเด็กๆฟัง เขาถามหนุ่มน้อย เรื่องมักกะลีผลครับคุณลุง คุณยายท่านเล่าให้ฟังตั้งแต่ผมยังเล็กๆคุณยายฟังมาจากหลวงพ่อช้างอีกทีหนึ่ง หลวงพ่อช้างท่านเคยไปป่าหิมพานต์ ไปพบมักกะลีผล คุณลุงว่าเป็นไปได้ไหมครับ ที่ต้นไม้จะออกลูกเป็นผู้หญิงสวย อย่างที่หลวงพ่อช้างท่านเล่าให้คุณยายผมฟัง บุรุษวัยห้าสิบสองมีอาการใคร่ครวญ ก่อนตอบว่า ลุงไม่เคยเห็นกับตาหรอกนะ แต่ลุงก็เชื่อว่าเป็นไปได้เพราะเรื่องนี้มีกล่าวถึงในพระเวสสันดรชาดก ลุงศรัทธาในพระพุทธเจ้า แล้วก็คิดว่าพระองค์คงไม่เอาเรื่องเหลวไหลไร้สาระ มาเล่าให้พระสาวกฟัง หรือว่าจริงไหม คงจริงมั้งครับ หนุ่มน้อยตอบแบ่งรับแบ่งสู้ เฮียเล่าต่อเถอะ เด็กชายเพ่งบอกหนุ่มน้อยด้วยกำลังฟังเพลิน คุณลุงบอกคุณปู่ผมแล้วใช่ไหมครับ หนุ่มน้อยถามเจ้าของกระท่อมน้อยกลางสวนลึก ยังไม่ได้บอกเลยอติ ลุงไปบ้านสามกระไดไม่พบใครเลย บ้านปิดเงียบลุงตะโกนเรียกก็ไม่มีใครออกมาไม่รู้ไปไหนกันหมด น่าแปลกนะครับ คุณปู่มีบริวารตั้งสิบกว่าคน น่าจะมีอยู่เฝ้าบ้านบ้าง หรือว่าเกิดอะไรขึ้น ลุงก็ไม่รู้เหมือนกัน พรุ่งนี้เช้าลุงจะลองไปดูอีกที จะไปแวะที่บ้านสามกระไดก่อน แล้วจึงจะเอามะพร้าวไปแลกข้าว ผมขอไปด้วยนะครับผมเป็นห่วงทางโน้นเสียแล้วจะต้องมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแน่ เขารู้สึกสังหรณ์ใจ หรือยังไปไม่ได้อาตีบอบช้ำออกอย่างนี้ ถ้าเดินทางอาจจะทรุดหนักลงไปอีก รออีกสามวันค่อยไป ลุงจะต้มยาแก้ช้ำในให้กิน รอให้แข็งแรงกว่านี้ค่อยไป เชื่อลุงเถอะ ครับถ้าเช่นนั้นผมจะรออีกสองสามวัน เขารับคำอย่างว่าง่าย เฮียเล่าต่อสิ เด็กชายเพ้งท้วง เฮียกำลังคุยกับเตี่ยเดี๋ยวค่อยเล่านะ หนุ่มน้อยบอกเด็กชาย เอาเถอะเอาเถอะ จะเล่ากันต่อก็เล่าลุงจะไปอาบน้ำอาบท่าเหนียวตัวจะแย่แล้ว ว่าแล้วก็เดินไปทางหลังกระท่อมเพื่ออาบน้ำ เมื่อกี้เล่าถึงตอนไหนแล้ว หนุ่มน้อยถามคนฟัง ถึงตอนหลวงพ่อช้างทำประหลอดให้แขกอม เด็กชายเล้งวัยสามขวบตอบ ขณะที่เด็กชายเม้งวัยสองขวบนั่งทำตาปริบๆหลานชายหลวงทาราจึงเล่าต่อ แถมเล่าเรื่องให้สนุกตื่นเต้นเกินความจริงเพื่อให้เด็กชายเพลิดเพลิน ดังนั้นเมื่อเล่าจบเด็กน้อยสามคนก็พูดขึ้นพร้อมกันว่าเอาอีก